เชื่อไหมครับ สิ่งที่ตาเห็นอาจไม่เป็นจริงเสมอไป ดูเส้นใยนี่สิครับ ลึกๆยังมีคราบสกปรกซุกซ่อนอยู่มากมาย มีเพียงแอทแทกใหม่สูตรไบโอคลีนพาวเวอร์ที่ขจัดคราบได้ลึกสุดๆ ถึงอณูเส้นใยสลายคราบสิ้น ไม่มีสะสมให้ผ้าสะอาดลึกสะอาดจริง ยิ่งกว่าตาเห็น
แก๊งจีนี่ เห็นความสำคัญของวงแขนขาวเสมอ เอเวอร์เซนจีนี่ขาวยกแก๊ง
เพราะแม่นี่แหละที่เชี่ยวชาญเรื่องความนุ่มสบาย สกอตดีลักซ์ใหม่เท่านั้นที่แม่เลือก
ลองหรือยัง ดาลี่ นอกจากจะมีสารทำความสะอาด DCPD ที่ช่วยให้ฟันสะอาดทุกซี่ทุกซอก ยังมีรสชาติเย็นสดชื่นทำให้คุณตื่นเต็มตา จะมีอะไรที่เริ่มวันใหม่ได้ดีแบบเนี้ย สดชื่น ตื่นเต็มตากับดาลี่
กองทัพเอกไทยอยากเอาไว้จะได้แข็งแรง
ยอดขายอันดับหนึ่งของเมืองไทย คุณแม่นับล้านวางใจ นมผงปรุงแต่งรสน้ำผึ้งตราหมีพรีไบโอวันจากเนสเล่
โยเกิร์ตกับผิวขาวสุขภาพดีวาสลีน UV White Lotion ผสมโยเกิร์ตใหม่
ดูแลกันดีอย่างนี้
ให้ผิวไม่ใช่แค่ขาวขึ้น แต่ขาวอมชมพู ใหม่วาสลีน UV White Lotion ผสมโยเกิร์ต